วิธีเผชิญหน้ากับคน toxic คลิปนี้มีคำตอบครับ มีกี่คนในที่นี้ครับที่คุณอยู่ในช่วงของการสร้างเนื้อสร้างตัว ตั้งใจทำงานอย่างขมักเขม้น แล้วมีบรรดาคนบางคนที่เที่ยว นินทาคุณ ใส่ร้ายคุณ ว่าร้ายคุณ อิจฉาคุณ ดูคลิปนี้ครับ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ผ่านเรื่องราวเหล่านี้มามากมายสำหรับใครที่ติดตามผมอยู่นะครับ จะรู้เลยว่าผมเป็นคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวมาจากคนที่ติดลบกว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้ ชีวิตผมไม่ได้รวยด้วยดอกกุหลาบ ถูกสังคมประณามเยอะแยะมากมายจากการทำคอนเทนต์คลิปดีๆออกไปมีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยดังนั้นวันนี้ผมจะมาแบ่งปันวิธีการเผชิญหน้ากับคนกลุ่มนี้นะครับ ใครที่อยู่ใน การสร้างเนื้อสร้างตัวดูคลิปนี้ครับ มันจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณมากๆเลย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เฉลยเรื่องนี้ไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานว่าวัสบิรอะลามายะกูลูนวะฮจุรฮุมฮัจรันญะมีลา จงอดทนในสิ่งที่เขาได้กล่าวไว้ เขาจะนินทา เขาจะใส่ร้าย เขาจะแสดงความอิจฉา หรือทำยังไงก็ได้ให้เราดูเสื่อมเสียเสียหาย ไม่ต้องไปสนใจครับ อัลลอฮ์บอกว่าไงฮะวัสบิรอะลามายะกูลูน วะฮจุรฮุม วะฮจุรฮุม คือจงออกห่างจากพวกเขา ฮัจรัน ด้วยการออกห่างที่ญะมีลา ด้วยการออกห่างที่สวยงาม เวลาเราเจอคนประเภทนี้นะครับ บล็อกอย่างเดียว อย่าไปตอบโต้ครับ นี่คือคำแนะนำที่ทรงพลังมากๆ ในอดีตนะครับ เวลาผมทำคอนเทนต์ลงในโซเชียลเนี่ย ก็จะมีคอมเมนต์ลบๆ ผมก็เที่ยวตอบตอบตอบ เพราะว่าเรายังไม่เก่ง เรายังเรายังไม่นิ่งมากพอ ทำให้พลังงานเราเนี่ยลดลง แทนที่จะเอาเวลาเนี่ยไปพัฒนาตัวเอง ไปสร้างเนื้อสร้างตัวเนี่ย เราแทบไม่มีเลย เพราะต้องยุ่งเหยิงอยู่กับสิ่งเหล่านี้ แต่หลังจากที่ผมเข้าใจอายะนี้นะครับ ผมบอกว่าแล้วชีวิตของผมพุ่งทะยานมากๆเลย แล้วก็ผมออกห่างจากพวกเขา เวลาเห็นก็ไม่ลบๆผมบล็อกเลยครับ อย่าไปตอบโต้หรือใครก็ตามที่คุณมีเพื่อนที่มัน toxic อยู่ครับ เช่นเพื่อนคนไหนที่ชอบนินทาคนนั้นนินทาคนนี้ให้คุณฟัง หรือชวนคุณไปเที่ยวหรือสถานที่ที่ไม่ได้ทำให้คุณเติบโต หรือคบกับใครแล้ว คุณไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นอ่ะ ออกห่างครับ เลิกคบเลยฮะ อย่าไปเสียดายความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆ อย่าไปเสียดายบุคคลที่คุณเคยรู้จักมานาน ไม่เป็นไรครับ ยังมีประชากรอีกหลายล้านคนบนโลกใบนี้ ที่รอจะเป็นเพื่อนกับคุณครับ ดังนั้นอย่าเสียดายความสัมพันธ์อันจอมปลอม จำไว้เลยนะครับ อย่าเสียดายความสัมพันธ์อันจอมปลอม เอาตัวเองไปอยู่ในโลกแห่งความมั่งคั่ง ในความอุดมสมบูรณ์ในการพัฒนาตัวเอง และคุณจะค้นพบว่า โอ้โห ชีวิตนี้มีอะไรอีกมากมาย ที่คุณจะเป็นที่จะต้องประหยัดเวลาใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าและมีคุณภาพด้วยการออกห่างจากคน toxic ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์คลิปนี้ครับ ส่งต่อให้กำลังใจใครหลายๆคนที่เขากำลังเผชิญกับปัญหาเหล่านี้ ที่เขาจะต้องเผชิญกับบุคคลที่ ประสงค์ร้ายกับเขา กับคนที่ไม่เห็นด้วยกับเขา กับคนที่จ้องหาเรื่องเขา เพื่อให้เขามีกำลังใจและมีแรงบันดาลใจเหมือนที่ผมได้ผ่านมรสุมชีวิตตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ที่ชีวิตไม่ได้โรยด้วยดอกกุหลาบกว่าจะมาถึงทุกวันนี้ กว่าจะมาเป็นโค้ชที่แบ่งปันเรื่องราวดีๆ แล้วก็สาระดีๆทำให้ใครหลายๆคนในประเทศไทยได้รับประโยชน์อันสูงสุด คุณย้อนไปดูผู้ติดตามของผม คอมเมนต์ของคนที่ติดตามคลิปของผมในแต่ละคลิป พวกเขาได้รับการปลดล็อกอย่างมากมายอย่างน่ามหัศจรรย์มากๆ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Dong-dong kumitir pedang pinggir tondo mono jumatongono kanggo sepo mengko sore, kanggo sepo mengko sore, mumpung padang rembulane, mumpung jembar kalangane, yo sura sura iya.